สวัสดีครับ NEWNEW Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว New MUDMAN สองพันยี่สิบสาม GW เก้าพันห้าร้อย โมเดลใหม่ล่าสุดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย หากใครไม่อยากพลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้มาในโมเดล New MUDMAN นะครับ หรือตุ่น สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาในโมเดลใหม่ล่าสุดจาก G-SHOCK ใช้รหัสรุ่นใหม่เป็น GW เก้าพันห้าร้อย เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ยอดฮิตของ Master of G นะครับ จุดเด่นทั้งเรื่องการกันโคลนได้เป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ สำหรับ New MUDMAN รุ่นนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ สีแรกนะครับจะเป็นสีเทาส้มแบบนี้นะครับ สีต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวอีกสีหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสามสีนะครับ และจอของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นจอแบบ สอง ชั้นนะครับ เมื่อเรากดใช้งานนะครับ ฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นเรากดใช้งานฟังก์ชันเข็มทิศ กดฟังก์ชันปุ่มเข็มทิศจะอยู่ขวาบนครับ ปุ่ม compass ปุ๊บ เมื่อเรากด compass ปุ๊บ เขาจะโชว์เป็นทั้งเวลา แล้วก็เป็นทั้งเข็มทิศให้เราได้ขึ้นมาเหมือนจอซ้อนกันสองอันนะครับ แบบนี้ และรุ่นนี้นะครับ เมื่อเรามองด้านข้างนะครับ จะเป็นจอแบบรุ่นใหม่ เราสามารถมองจากด้านข้างได้ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นเป็นตัวเลขนาฬิกาแบบปกติเลย แล้วก็นี้ถ้าเราไม่ใช้โหมดเข็มทิศแล้วครับ เรากดซ้ายบนหนึ่งครั้ง เอ้ยซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มโหมดปุ๊บก็จะกลับมาเป็นหน้าหน้านาฬิกาปกติแบบนี้นะครับผม จอรุ่นนี้นะครับ จะเป็นจอแบบรุ่นใหม่ ส่วนสีดำและสีเอ่อสีดำส้มและสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นจอเป็นจอแบบเดียวกันนะครับ เป็นจอสองชั้นแบบแบบเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สีดำอันนี้จะเรียกว่าจะเป็นจอแบบ negative นะครับ ก็คือจะเป็นจอดำมืดแบบนี้ขึ้นมานะครับ โครงสร้างของตัวเรือนของรุ่นนี้นะครับ โครงสร้างตัวเรือนของรุ่นนี้จะเป็นตัวเรือนแบบคาร์บอนนะครับทำมาจากคาร์บอนนะครับ แล้วก็วัสดุตัวขอบนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ จะทำมาจาก biomass พลาสติกนะครับ หรือว่า หรือว่าพลาสติกชีวภาพนะครับผม ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสแตนเลสนะครับ สลักรูป Mudman นะครับ หรือตุ่นนะครับผม ถือเข็มทิศอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ฝาหลังจะเป็นแบบนี้เป็นสแตนเลสนะครับ มีกันโคลนอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ต่อไปนะครับนี้เรามาดูการใช้งานนะครับผม ปุ่มซ้ายบนนะครับ เรากดซ้ายบนหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวที่ด้านบนนะครับ วันนะครับ วันที่นะครับ อันนี้จะเปลี่ยนกดเปลี่ยนโหมดให้มันแสดงได้นะครับ ส่วนซ้ายล่างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวโหมดนะครับ โหมดนะครับเราสามารถกดเปลี่ยนไปได้เรื่อยนะครับ Record นะครับผม Stopwatch นะครับ เป็นจับเวลา Timer เป็นนาฬิกาถอยหลังนะครับ Alarm นาฬิกาปลุกนะครับ ก็จะเป็นระบบ run standard ของเขาแบบนี้นะครับ กลับมาที่นาฬิกาปกตินะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูปุ่มทางด้านขวานะครับของของรุ่นนี้กัน ด้านขวานะครับ กดขวาบนหนึ่งครั้งครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเข็มทิศนะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกปุ่มเข็มทิศนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วปุ๊บ เราขยับไปเห็นไหมครับ เข็มปุ๊บ นาฬิกามันจะหมุนตามเข็มที่เราไปเลยว่าเราอยู่ทิศไหน แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์พิเศษนะครับ เวลาเรากดปุ่มเข็มทิศนะครับปุ๊บ เข็มทิศกับนาฬิกาจะแสดงพร้อมกันเลย จะเป็นจอแบบสองชั้นนะครับ เข็มทิศจะจะแสดงอยู่ด้านบน ส่วนนาฬิกาปกติเวลานะครับ แล้วก็ตัวเลของศานะครับจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เราสามารถดูพร้อมกันได้เลยแบบนี้ เราก็กดซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บเพื่อกลับมาหน้าปกตินะครับส่วนส่วนปุ่มตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นบารอมิเตอร์นะครับบารอมิเตอร์ อันนี้เราสามารถกดวัดได้ปกติเลย ก็จะเป็นวัดอุณหภูมิ วัดความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ จะเป็นปุ่มขวาล่าง อันนี้เราจะกดใช้งานดู altimeter นะครับ กดขวาล่างปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น วัดความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดออกครับปุ่มซ้ายล่าง ส่วนตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มไฟนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บ เห็นไหมครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาเป็นแบบเต็มจอด้านหน้าเห็นไหมแล้วเราสังเกตปุ๊บจอจะเป็นเหมือนสองชั้นแบบนี้ เราสามารถกดไฟให้มันแสดงได้นะครับผม ขนาดตัวเรือนของรุ่นนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ lug to lug นะครับ ห้าสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร ความหนาของตัวเรือนนะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ